ใส่ด้วย เขามาให้ใส่เหรอ
ทุกวันไม่เคยแน่นาย โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจ
ไปละ
มันคงเสมอ
แม่เล็บเขามาไปแล้วค่ะ
จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมีเธอ ท่ามกลางจะไม่พลั้งเผลอ แค่รู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ
จอข้างหลังมันทำให้มืด
ก็มีบางทีที่
มันทำให้หน้าน้องมืดนะคะดูหน้าเนี่ย
เมื่อมองมือถือ
ไฟข้างหลังมันส่อง
ก็พร้อมที่จะสู้
ใช่ใช่
ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ
ไปเอารถมาแล้วเหรอไวจัง
หน้าน้อง เคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ
ต้องมีเวิร์กช็อปด้วยนะให้ไรอันนั่ง ทำอะไรอ่ะเขาจะเก็บผ้า
เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ คนหน้าน้อง เคยถอนหายใจ
เปลี่ยนเยอะมาก
ภูเก็ตอะไรนะ
แต่มาวันนี้
เจ้าถิ่นเนี่ย
มองว่าจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ
ขอบคุณดาว 200ดวงนะคะ
จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม
ยังไม่ได้ตัด
อย่าพูดไป
คนใน จอ
ขอบคุณดาว50ดวงนะจ๊ะ
โอ้เพลงนี้ไม่ร้องนานแล้วนะครับเพิ่งแกะเมื่อกี้เลย
เพิ่งแกะเมื่อกี้เลย
ออกไปทั้งป้ายไฟและป้ายกระดาษด้วยขอบคุณมากครับ ป้ายกระดาษนี้ด้นสดมานะ
ต้อง ป้ายกระดาษจากทีมชนนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากนะโอ้โหหน้าตาขอบคุณมากครับ ต่อเลยครับวันนี้นำผลงานเพลงช้าที่ไม่เคยเอาไปร้องงานไหนเลยนะครับเพิ่งไปฝึกมาได้กับเพลงใต้เงาโศกครับ
เดี๋ยวนะ
พี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดอนาจใจนั้น ที่แห่งความรักเหยียดทั้งดวงใจ พี่ยืนใต้เงาต้นโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าหนาวไป โศกเหมือนรู้ใจ ของพี่ โศกเอ๋ยยืนซึมเหมือนใจพี่โศกเลี้ยวครวญหา นอกการงานนิ่งนี้คนดี พี่เหมือนถูกกำแพงกัน ถูกเขาพากันรักพี่ ก็จากมา น้ำตา กลับมาไหล โยกเหมือนน้ำตา ต้นโศ
เพลงโปรดเลย
ก ช้ำโชกช้ำกิ่งใบ พี่ยืนเศร้าแฝงเอาต้นโศกมองไม่
ขอมั่ง คอแห้งมากเลย
โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนนอกใจ
เดี๋ยวกินมะขามได้เลย เอาปะ
พี่ยืนร้องไห้อยู่ใต้โศกนั้น ไม่ขอรักใคร
ใครให้ใจ
ใจ วิโย
ถ้า
โศกใจซ้อน เพราะโศกบันทอน สะท้อนชีวา ถึงแม้จะคอยจนเกิน จะขอร้องเธอทุกวัน
เพลงที่สองจ้า
ไม่เปลี่ยนแปลง ให้โศกซ้ำรอย
โอ้ข้างบนก็มีคน ข้างบนกรี๊ดนะคะ หนูก็อยากดู
เอาอะไรขึ้นคมเลยเนี่ย
ทำอะไรผมเลยใช่ไหม นะพี่แป๊ก
เอาอะไรคมเลย
พี่แป๊กไปคล้องอะไรให้นะ ไปคล้องอะไรให้นะ ไปคล้องเลย
ขอให้จบนะครับ
เพลงที่สองจบไปนะคะ
ขอบคุณครับ
เสียงไม่อัง เสียงไม่อัง
ธรรมดา
ชอบชอบชอบ
แม่ก็อายเลย เป็นบุญหู
ชอบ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 
อยากเหนื่อยเพื่อลูก ลูกทำงานหนักอยากให้แม่พักผ่อน
นี่ทีมชนมีอะไรมาวันนี้
แม่ทำงานหนัก
ทีมชนมีอะไรมาคะวันนี้มงกุฎอีกแล้วเหรอคะ มงกุฎดอกมงกุฎเงินนะคะมงกุฎเงินมาอีกแล้วอ้าวมงกุฎก็ชนกับมงกุฎอีกสิเนี่ย
ขอบคุณนะ ตื่นเต้นหน่อยไหม ใส่แหวนทองสองวงไม่ต้องตื่นเต้น
ซ้อนได้อยู่ใส่ดอกไม้ลงไปก่อนเดี๋ยวใส่ของหนูซ้ำ
ครับผมขยับจังหวะนี้นะครับกับฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ
โอ้พี่แป๊ดเข้าไปถ่ายรูป ให้ไปคล้องมาอะไรได้นั่งถ่ายรูป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนค่ะค่าข้าวต้มมัดมีอยู่ 4,600 นะคะใครอยากมอบค่าข้าวต้มมัดแจ้งได้เลยนะคะ
ขอบคุณแม่นะ ถอดแหวนไม่ออกเลย ถอดนาฬิกาทองก็ได้นะ ขอบคุณครับ ต่อเลยจ้ะเพลงต่อไปกลิ่นฟางนางลืมเนาะ
อิดฟานางลืมเนาะ
ขอบคุณครับ
200ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าจะสู้ไม่ได้เลย
นะ
ถ้าสู้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาของไปใส่กุหลาบก่อน มงกุฎ10,000ขึ้นแล้วนะคะ
มันซ้อนกันไม่ได้เหรอ
มีใครให้อีกไหมนะคะวิ่งไปข้างนอกมา แม่พาฝัน300ค่ะ แม่สุวิมลแล้วแม่พาฝันแล้วอ่ะใครให้แจ้งเลยนะคะ เฮ้ยหล่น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 เฮ้ยมงกุฎจะหล่น ไม่ได้กดลงไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มงกุฎจากแม่ที่เพชรบูรณ์นะคะอันนี้นะคะ ส่วนอันกุหลาบเมื่อกี้ของทีมชลบุรีนะคะ มาลัยเยอะอยู่นะวันนี้นะ อันนี้เพลงที่สี่ป่ะ เพลงที่สี่แล้วนะพี่สาย
ขอบคุณครับ ให้อีกรอบใช่ไหม ให้หน่อย
แม่พรพิมล500ค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่พรพิมล 500ขอบคุณนะคะแม่พรพิมลแม่พาฝันแล้วก็แม่สุวิมลนะคะ 3ท่านแล้วนะ
ขอบคุณครับ โอเค ครับแม่ครับแม่ โอ้ ขอบคุณมากครับแม่ ให้ไปก่อนใช่ไหมแม่
น้องเต่าน้องน้องอะไรไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ใหญ่อีกแล้วนะแม่
ตรงไหนแม่อ๋อ
แม่สร้อยสดนะเขาชอบหามาให้วันนั้นเขาเอางูมาให้ตัวใหญ่ๆ
โอเคครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับแม่
แม่สร้อยสดนะคะ
โอเคนะ เพลงต่อไปจากมาเลยจ้า
เรืองูมา แล้วค่ะป้านก
สาวงามพิจิตรใช่ไหม
เอามาเลยเอามาเลยเอามาโยนให้
ฝากน้ำปลาหน่อย
เอามาโยนให้คล้องคอกลับบ้านไปเลย
ขอบคุณครับ
แม่อังแอบจดนะลูกจะได้ไม่เห็น แม่พิษเพลิน300ค่ะ
300
ขอบคุณนะคะ
ขอเวลา
แม่สุภาพร300ค่ะ
บอกกับพี่ตรงไปตรงมา
300 ค่ะ
น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง พี่รอเวลา
ผีเสื้อไม่มีอ่ะ
รอวันวัน
พวงแม่พรให้ไปแล้วแต่แม่พรไม่มาวันนี้
จะขอสมัครเป็นแฟนคนตาจะขอสมัครเป็นแฟนคนตา
เพราะในถุงเนี้ยมีผีเสื้อ
มีเวลา
ไรอันอ่ะ
ให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
มีที่เขาฝากให้ไรอันหนึ่งตัว จะเอาเหรอ จะเอาอะไร
โอ้ทำไมล่ะน้องทำไมหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
อันนี้
หรือมีงานหนัก
โอนแล้วขอบคุณค่ะ
อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้
โอ้ย
ตั้งใจแม่ตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจ พ่อผีเสื้อมาอีกตัวเนี่ยพ่อผีเสื้อมาอีกตัวหนึ่ง
ว่าจริง
แม่มีนาเขาฝากมาแม่แอ๋วแม่แอ๋ว
ๆวันนี้จะนิ่ง ไม่กวนคนตาวันนี้จะนิ่ง
แม่แอ๋ว ฝากใส่ผีเสื้อให้ที
ไม่กวนคนตา
ให้น้องเลย
มีเวลาให้พี่มีนายจะมีเวลาให้พี่มีนาย
แม่สุศิลานะคะ200แม่200ฝากให้น้องโบ 100
โอ้ทำไมล่ะน้องเมิน
จดให้โบด้วยฝั่งนู้น ของโบ100
หลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจน อีกรอบไหมเป็นไข้ เนี่ยชอบอะไรแบบนี้เด็กๆก็ขออภัย
ทำเสียงใส่เองนะ
รอวันวันใจว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
ตั้งใจทำนะ
มีเวลาให้พี่มีนายจะมีเวลาให้พี่มีนาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรอ่ะเพลงจบไม่เอาเลย
มันจะใส่อยู่นั่นแหละ
อ๋อ ขอบคุณดร.กานิกานะคะดาว500ดวง
ร้องดีแล้วร้องไม่ดีมั้ง จะได้แตกต่าง ครับผม
จะไปส่งโน้ตเพลงนะทิ้งเลย
จะได้เวอร์ชันแตกต่างนะครับ
เท่าไหร่แล้วแม่
6,400
6,400นะคะตอนนี้
ก็มัวแต่เต้นอยู่นั่นแหละกว่าจะได้ของ
แม่นีนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ขอใจเธอแลกเบอร์โทร ตังคอด้วย ครับ นี่ตั้งใจร้องแล้ว
ไหน อะไรอ่ะ สายไหม
ครับผมครับ
สายไหมนะคะ แม่นุช200ค่ะ
แป๊บเดียวก็ดู
ค่าเสียงเป็ด <laughs> ขอบคุณนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อย่าบอกว่าเธอมันจะน่ารักแค่ไหน
ใครให้แจ้งหนูนะคะเผื่อหนูมองไม่เห็นนะตอนนี้เห็นของแม่นุชแล้วนะ
เธอดูมาไปไม่ดีไม่งาม ก็เลยได้บอกทำเป็นมาฟ้องทำเป็นมาดูเฉยมาจนเธอมาพบก็โทรมาถามแล้วเว้ย
แม่เอ๋นะคะแม่เอ๋แม่อ้อย
แล้วบอกกันเลยไม่ไปรีบโทรมา และเปิดโทรเพื่อจะได้ยินเสียงตอบ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ว่าเอา
300 แม่กาญจนา 300ขอบคุณนะคะ
ไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วเพียงแค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณครับ
ดร.กันนิกาให้ค่าข้าวต้มมัด500 อยู่จ้ะ 500ค่ะ
เธอคงยังไม่ดีต่อไป
ขอบคุณนะคะ
วันรักของฉันไม่รู้ดีเมื่อไรเอาใจไล่ใจให้ปีไปก่อนก็ดี เสียงโทรศัพท์แบบแต่ไปรอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ไม่รู้ว่าเอาทิ้งไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้วเพียงแค่แรก
แม่จิราพร 500ค่ะ
เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
ขอบคุณแม่จิราพรนะคะ
แลกเบอร์โทร
โอ้ยอันนี้ก็มาแรงแล้วเนี่ยเฮ้ยเนี่ย โอ้ อันนี้เรียกอะไร
มาบอกเป็นภาษาไทย
มาผมเป็นภาษาไทย
แซวมาด้วยนะ
เสียงรอสาย แต่ว่าให้รอครับแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ว่าอย่างไร
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
แม่โชว์หน่อยโชว์หน่อยไหนแล้ว
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แล
เธอแล้ววันนี้แค่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอมาแลกเบอร์โทร และเบอร์โทรเตือนจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอมาแลกเบอร์โทร
ขอบคุณดาว 820 ดวงนะคะ
ขอบคุณครับผมหาได้ขอบคุณครับแม่
ตังร่วงอ่ะ
ขอบคุณครับ
แม่เก๋แม่เก๋ แม่เก๋ตังลูกร่วง
บนเวทีค่ะบนเวที
ผอ. บอกว่า คิดถึงมาก วันนี้ผอ.ประชุมไม่ได้มาเพราะปกติจะโดดประชุมมาใช่ไหม
แม่อ้อยแม่อ้อยนะ แม่อ้อยบอก
ปกติจะโดดประชุมมาหา
ผอ.ไม่ได้มาคิดถึงมากนะคะฝากแม่อ้อยมาบอกนะ
ผอ. บอกรักมากขอบคุณครับ อุ้มหมอตอนบวชด้วยแม่ ขอบคุณครับแม่เป็นอะไรกับมอสเองหรือเปล่า
ผอ.ให้ค่าข้าวต้มมัด 500แล้วจ้ะ
อ๋อรักอันมากโอเคเปลี่ยนเรื่องเลยทันทีขอบคุณครับเดี๋ยวจะให้แม่ครับขอบคุณครับ ขอโทษที่คิดถึงไม่เป็นไรครับให้อภัยได้
<laughs>
ขอโทษที่คิดถึงนะแม่ ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึงเธอทุกวัน
แม่สุกัญญาสุคนธรัตน์ 300นะคะขอบคุณค่ะ
เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ จูบมัดจำด้วยคุณแม่นี่มีอะไรฝังใจกับเพลงนี้มาก ใช่ด้วย
ได้แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณดาว 1,170 ดวงนะคะ
ไอ้หนุ่มตู้เพลงด้วยขอบคุณมากครับ นะ
โน้ตเพลงส่งไปหมดแล้วนะคะต้องรอดูนะคะว่าจะได้เคลียร์หรือเปล่า
เอาข้างล่างไม่สะดวกนะแม่นะ
ข้างล่างไม่สะดวกขึ้นข้างบนเวทีไปเลยจ้า แม่เก๋แม่เก๋ แม่เก๋แม่ตาหวานของน้องนะคะ
อะไรนะ สามคนนี้ยิงจูบกันแล้วคนไหนไม่ออกได้มา เอาแม่คนไหนก่อนจูบมาจำก่อนตามวิงวอนอ้อนรักพอพรำ
เอาไปจับมือด้วยนะ
รักแสนหวาน
แม่หนูให้ค่าข้าวต้มมัด 300ขอบคุณนะคะ
ที่จูบมาจำตลอดทั้งค
คนื
น
ละนุชแหละ
และให้โบก็ได้นะ
ใครจะฝากให้น้องโบก็ได้นะคะตอนนี้น้องโบได้ไปแล้ว100นะจ๊ะ ตอนนี้มีน้องโบเป็นหลักนะคะที่มาดูแลน้องนะคะ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลจากมาเลยจ้ะ
มีวง ที่แรกหนูทำอ่ะหัวผิดมาที่
คือไปก่อน
เรียกไม่เก๋เลย คิดถึงน้องจัง น้องรู้นะใครคิดถึง เจ้าของหัวใจ
เปลี่ยนรัก